และวันนี้เราจะมาดู10ความลับในเกม Brookhaven กันนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมก็มี บันได แล้วก็ มีเตียงนอน นะคะ ก็ซึ่งทุกคนก็เตรียม2อย่างนี้นะ ก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลย และตรงแรกที่เราจะต้องไปนะคะทุกคนก็คือ แป๊บนึงขอจัดไมค์กัน และตรงแรกที่เราจะต้องไปนะคะก็คือ ตรงหอพักนะคะทุกคนจะเรียกว่าหอพักสิห้องเช่านะคะทุกคนก็ ให้ทุกคนตรงไปที่ห้องพักนะคะ ก็เราจะเจอกับ ห้องพักแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ มาตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาบันไดนะคะวางไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ได้ไหม ไม่ถึงนะคะไม่ได้ ตรงนี้น่าจะได้มั้ง ได้ไหม โอเคได้นะคะแล้วก็คุณก็เอาเตียงนอนนะคะ เอาเตียงนอนใส่เข้าไปให้มันหันหน้าไปตรงนู้นให้ได้นะคะ เฮ้ยนี่ไง คุณก็ไม่ต้องเข้าห้องบนนั้นก็ได้นะหรือคุณจะเข้าห้องที่ยังไม่ได้โซนเช่าก็ได้นะคะ จะเข้าห้องที่ยังไม่ได้เช่าก็ได้นะคะทุกคน ก็ทุกคนนะสามารถเข้าได้หมดเลยนี่นะ เราสามารถเข้ามาในห้องเช่าได้แต่ว่า เราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะเราได้แค่มองนะคะ ได้แค่มองอยู่ห่างๆ เพลงอะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมมันไม่เข้าไปอะทุกคน ต้องเข้าไปแบบตรงๆใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมว่า วางบันไดข้างบนนั้นง่ายกว่านะคะ อึ๊บ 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 ขึ้นไม่ได้ทุกคน อ๋อหรือเราจะเข้าอย่างนี้ดี มันเข้าไม่ได้ทุกคน ทำไงดีอะโอเคเดี๋ยวใครที่สามารถทำได้ก็ ทำเลยนะคะก็ความลับเนี่ยก็อยู่ในห้องใต้หลังคานะคะให้ทุกคนเอาบันไดมาตรงนี้แล้วก็ นั่นแหละทุกคน นั่นแหละครับก็เดี๋ยวเราไปดูความลับต่อไปกันเลยความลับต่อไปนะคะอยู่ที่ไกลจะทุย ใจกลางเมืองบุ๊กเฮเว่นนะคะทุกคนก็ มันสามารถลงไปข้างล่างนี้ได้นะคะทุกคน โดยเฉพาะเซิร์ฟคนไทยนะคะเขาจะสามารถเข้าไปใต้นี้ได้ก็ เดี๋ยวเราไปดูความลับที่3กันเลยและความลับที่3นะคะอยู่ในสถานีรถไฟนะจ๊ะก็ให้ทุกคนนะคะลงมาให้ทุกคนนะคะลงมาแล้วก็ ตรงนี้นะคะ ใครที่เข้ามาในรถไฟนะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะคะเอาเตียงมาไว้นะคะใครที่สามารถเอาเตียงออกไปไว้ข้างนอกได้ แล้วก็จะไปยืนหน้ารถไฟได้นะคะเฮ้ยนอนสิ ฮึบ ฮึบแล้วต้องนอนอย่างนี้ ต้องนั่งอย่างนี้โอ้ ไม่ได้อะทุกคนใครที่อยากไปยืนนอกรถไฟนะคะก็สามารถไปยืนได้นะเดี๋ยวเราไปต่อความลับที่4กันเลย ความลับที่4นะคะทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ ออกมาตรงสถานีรถไฟนะคะแล้วก็ขึ้นไปบนรถไฟนะคะ สำหรับใครที่ขี้เกียจไปไอ้นี่นะคะ ขี้เกียจไปวางไอ้นั่นนะคะเราก็สามารถออกมาตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ออกมายืนหน้ารถไฟออกมายืนตรง บนรถไฟตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องน้อยใจนะที่เรายืนบนนี้ไม่ได้สำหรับใครที่อยาก roleplay เป็นคนซ่อนแอบหรือว่าเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนะคะก็แต่งตัวให้มันเนียนๆแล้วก็มาซ่อนตรงนี้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฉี่แป๊บนึงโอเคผมกลับมาแล้วค่ะทุกคนก็ สำหรับ ความลับนะคะก็ ที่ผมรู้มานะคะก็มีอีกหนึ่งความลับมั้งนะทุกคนก็ที่ผมรู้นะจ๊ะส่วนนั่นก็คือบ้านผมเองนะฮะ โน่นฮะ เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน ส่วนความลับนะฮะใครที่อยากไปปล้น สถานีตำรวจนะคะแต่ว่าหาคีย์การ์ดไม่เจอนะคะซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะคะว่าคีย์การ์ดมันอยู่ตรงสถานีตำรวจ ไม่ใช่ดิอยู่ตรงธนาคารเลยนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะฮะขับไปที่ธนาคารนะคะทุกคน จากนั้นทุกคนก็ ขับไปที่ธนาคารนะคะ คีย์การ์ดมันจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ฮะคีย์การ์ดจะอยู่ตรงนี้แต่สำหรับใครที่หาคีย์การ์ดไม่เจอแล้วเดินผ่านไปเฉยๆนะฮะ ทุกคนก็เตรียมระเบิดไว้นะฮะ ระเบิดระเบิดอ่ะฮะ ตรงนี้นะมันจะมีห้องลับไปสู่ ธนาคารนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องหยิบคีย์การ์ดนะฮะ แต่มันจะเสียเวลากว่าที่เรา หยิบคีย์การ์ดแล้วก็ขึ้นไปไขกุญแจข้างบนเลยนะฮะ มันจะเสียเวลากว่าตรงนี้แหละ แล้วก็ ทุกคนขึ้นมานะฮะ ตอนนี้มันจะมีช่องแอร์อยู่นะฮะ ทุกคนลงมาเลย จากนั้นทุกคนก็ระเบิดตุ้มเลยนะฮะ ระเบิดเลยนะฮะ จากนั้นทุกคนก็ หยิบถุงเงินได้เลยนะฮะ ก็ ทางนี้เป็นทางหนีตำรวจได้ด้วยนะคะ ใครที่รู้แล้วก็ จะไอ้นี่นะ จะง่ายมากเลยนะ แต่ว่าใครที่ยังไม่รู้ก็น่าจะเป็นความรู้ใหม่ให้กับทุกคนได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน